สวัสดีครับทุกคนกลับมาใน Pokemon Infinite Fusion ใน part ที่ สิบ แล้วนะครับ โอ้โห หายกันไปนานมาก อาการป่วยช่วงนี้ พี เอ็ม ไฟป่าแผ่นดินไหว โอ้ นานาสารพัดนึกเลยเนาะ โอเคครับ ก็มาต่อใน อี พี ที่ สิบ เลยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนที่เกิดแผ่นดินไหวนั้นปลอดภัยนะ มาครับ เดี๋ยวเราจะไป หลังจากที่เราสู้แก๊ง Rocket เสร็จแล้ว เราก็จะไปสู้กับยิมลีดเดอร์ซาบีน่ากันดีกว่าทุกคน ไป นี่ยิมลีดเดอร์ใช่ปะ เอ้ย นี่ยิมใช่ไหม แล้วนี่ใครเนี่ย กุยหน้าหน้าเนี่ย ยิมเนี้ยเคยโหดมาก่อนแหละ แต่ว่ามันถูกปิดตั้งแต่ซาบีน่าเข้ามาในเมืองเนี้ย เพราะยิมต่อสู้สู้พลังจิตไม่ได้หรอกนะ อ๋อ ซาบีน่ามันล้มยิมนี้ อุ๊ย ไข่ตัวอะไรอ่ะ โอ้ยมีมีไข่ตรงนั้นด้วย อ้อ กันหินได้ คือไข่โปเกมอนเก็บไหม ไม่เก็บ ทุกคนผมรู้วิธีได้มิวแล้วเว้ย คือจริงๆแล้วเราต้องห้ามทำบาปเว้ย ให้เราต้องทำความดี การทำบาปจะให้เราไม่ได้มิวเว้ย ซึ่งมันจะมีค่าบาปอยู่ ซึ่งผมอ่ะไม่ควรไปเก็บไข่นะ มันเป็นการแย่งไข่โปเกมอน มันจะบาป เออ ไปเข้ายิมกันดีกว่า อ๋อ นี่คือยิมต่อสู้ ยิมเมื่อก่อน ก่อนที่ซาบีน่าจะมายึดยิมเมืองแห่งเมืองนี้ปะ อ๋อ ยิมเก่า ฉันได้ยินว่านายโหดนี่ กูว่านายกำลังผ่านไปในที่ซ้อมพวกเราอยู่นะ โอ้ มาถึงก็ double กันเลยเหรอ ว้าว ครีมี ครีมีน กับเหมียวคี สภาพแต่ละองค์ทรงเครื่องจริง ไม่มีอะไรทำให้ฉันกลัวได้หรอกนะ ฉันน่ะฝึกโดยการพังหินก้อนใหญ่ๆเลยแหละ อาร์ต เหมือนทันจิโร่ปะ สับหินอะ เรฟวาร์ด ฮือๆ น่ากลัว เฮ้ย ถอดรองเท้าออกก่อนสิ เออว่ะ ขอโทษครับ พอแล้ว ฉันจัดการนายเอง เออ พีมก็มันไม่มีป้ายบอกให้ถอดอะ ว้า มาแหวก เอาวิงมาแหวก มาวิงมาแหวก ว้าฮะ พรามเลอร์ โอ้ พรามเลอร์ เอาแล้วพี่ก็มาบังกันอย่างนี้เหรอ พวก ฉันคือคาราเต้มาสเตอร์ ฉันเป็นยิมลีดเดอร์ที่นี่ อยากมาท้าประลองงั้นเหรอ แต่หวังว่าฉันจะเมตตาเลย โอ้โห กลัวแล้ว <chuckles> เนี่ยกลัว กลัวแล้วเนี่ย ตัวอย่างเงี้ยกลัวแล้ว อุ๊ย พอว่ะ แต่ไวการ์ดมันไม่ช่วยเธอหรอกนะ ฮิตมันท็อป เออ พี่แกเล่นตัวผสมกันหมดเลยอะ เฮ้ย ฮิตมอลลี่ มันไม่ใช่แบบนี้สิ อือฮึ ใช่ ฉันแพ้ แต่ว่านะ นายก็ไม่ควรเอาชัยชนะนี้เป็นถ้วยรางวัลของนายหรอกนะ เอ้า ฉันจะให้โปเกมอนท้าต่อสู้กับนายเป็นของขวัญนะ เลือกเลยว่าจะอยากได้ตัวไหน โอ้ แน่นอน ตัวนี้เหมือนคอนด็อกดี ชอบ มาเลยจ้า คอนด็อกน้อย ไม่เป็นไรจ้า ไปอยู่ใน พี ซี เนาะ บาย เฮ้ย คือในนี้มีอะไรงง อา นายรู้สึกได้ถึงพลังงานในนี้ไหมอะ มันเป็นที่ที่แบบดีเลยนะสำหรับโปเกมอนต่อสู้เนี่ย อ๋อ อ๋อ เอ็กซ์เพิร์ต ด้านต่อสู้ทุกคน เอาละ ต้องโปเกมอนต่อสู้ใช่ไหม เราไม่มีเลยอะ อืม ก็เอาน้องพูริน ผสมกับ สวาบูล่าได้ไหม ลองดูซิ อู้ Fighting กับ Fairy อยู่แล้วแน่นอน ไป พูรินพร้อมเตะต่อย <laughs> พูรินพร้อมเตะต่อยของจริงอะ อืม อันนี้ อันนี้ นี่ นี่ พูรินพร้อมเตะต่อย คืออันนี้น่ากลัวมากเลยอะ ก็ได้อะ น้องนี่ Fairy Fighting น่ากลัวมากเลยอะ เออ โอเคมาทุกคนเราพร้อมละ สู้กัน ไป confirm โอ้ เขาแต่งตัวเหมือนเราเลย หมวกเดียวกันเลย โอ้โห คือมาถึงตัวแรกก็นะ ไป Moonblast โป้ง โอ้ แรงมาก โอ้ คือมันเป็นเหล็กอะ เบรก สวย ได้อยู่ มา มันพับฉัน เอิ่ม สวย มา Hyper Voice ว่ะ โอ้ normal fighting Moonblast ได้อยู่ เฮ้ย อ๋อ มันแพ้กายภาพใช่ไหม ลัคกี้ โอ้ ได้ ได้ เอาใหม่ เอาใหม่ ผิดพลาดทางเทคนิคมา โอ้โห แสบแคนนอน โอ้ เบรก เบรก เออ มันต้องอย่างงี้ สวย เบรก สวย นี่แหละ อุ้ย บาส Yes ทุกคนเราชนะแล้ว เอ้า พี่ไม่ต้องอีโวให้ก็ได้ <chuckles> <laughs> โอเค อุ๊ย เราได้เสื้อผ้ามาใหม่ทุกคน ใส่เลยได้ปะ ไหนดูสิ ก็น่ารักดีนะ เฮ้ย เสื้อผ้ามันบอบบางไปหรือเปล่า มันโชว์เนื้อโชว์หนัง ฮะ โชว์เนื้อโชว์หนัง เออ แต่ถ้าตอนนี้เหมือนเดิมดีกว่า ไปพักผ่อนเถอะนะน้อง ไหนเธอลอง reverse สิ อุ๊ย สาวแกวเวอร์ เชียร์สาวแกวเวอร์ อันนี้ อันนี้น่ารักนะ อันนี้น่ารักนะ แต่เรายังไม่เคยได้นี้เลยนะ Fairy Flying เนี่ย อิ น่ารัก โอเคทุกคนเราพร้อมสู้ยิมพลังจิตกันละ ไป จ้า ว่าไงว่าที่แชมป์ ซาบีน่าใช้โปเกมอนพลังจิตนะ โอเคจ้า อุ๊ย ได้ Fresh Water มาด้วย สวัสดีครับพี่ ซาบีน่านั้นยังเด็กนะ แต่เธอก็เป็นหัวหน้าพวกเราด้วย เธอผ่านไปไม่ได้ง่ายๆหรอกนะ แหม หนูผ่านไปเถอะ ว้าว ดาวโป เออ มาโบร โอคาดาโป แต่ละตัวเห็นแล้วเครียดเลย อันนี้ไปไหน ไปไหน เธอรู้ไหมพลังคนเดียวอ่ะ มันไม่พอหรอกนะ พลังที่มองไม่เห็นของเราทำให้นายกลัวหรือเปล่า อุ๊ย น่ารักจังเลย กลัวไม่น่ารัก น่ารักตัวเดียว ไปไหนอีก อุ๊ย ทุกคนถึงซาบีน่าแล้ว ไวมาก มา สู้กับซาบีน่ากันทุกคน ฉันเห็นแล้วว่านายจะมา ฉันมีพลังจิตตั้งแต่ฉันยังเด็ก เริ่มแรกนั้นฉันเรียนที่จะงอช้อน ฉันไม่ชอบการต่อสู้นะ แต่ถ้านายต้องการอ่ะ ฉันจะแสดงพลังของฉันให้นายดู ได้เลยงับ ก็ น้องนายออซัม มา อุ๊ย น่ากลัวอันนี้ ดราก้อนแดน พอด อุ๊ย แรงนะ เนี่ย อุ๊ย กิฟฟี่ผสมแบ็กกี้ สวยมากทุกคน อุ๊ย เฮ้ย เกลียดสแปม Max Potion ดิ ตัวอะไรอะ อารับ จริงก็เห็นแล้วเครียดนะ แต่ก็ โอเค อะไรเงี้ย พาราโบ เฮ้ย ทำไมช้อนพี่ใหญ่จัง โอ้โห เป็นกระซาม เฮ้อ แต่ละตัวพี่น่ากลัวมาก ฉันช็อกนะ แต่ว่าแพ้ก็คือแพ้แหละ ฉันยอมรับว่าฉันน่ะยังฝึกมาไม่มากพอ แล้วนายก็ได้สิ่งนี้ไป March Beige เห็นตาม March แล้วก็ได้เทมมาใส่ด้วย ใส่เลย สวยมากทุกคน เฮ้ย ได้ท่าไซช็อคมาด้วย เฮ้ย ได้สาม Premium Wonder Trade มาทุกคน สาม Premium Wonder Trade เย้ จะมาเทรดครับ เอา <chuckles> เอาน้องละลายน้ำไปก็ได้นะ Lucky Luke บ๊ายบายครับ Lucky Luke บายนะ อุ๊ย โกปิ เราได้จิโกปิมาทุกคน ไป ตุรัน บ๊ายบายนะนิรัน ได้ โอโซระ ได้โฟโต้มาทุกคน อืม ตัวอะไรอ่ะ ดิโตะผสม <chuckles> ตัวสุดท้ายของเราละ เฟโนแนท บ๊ายบายนะ ได้ ได้เลย ได้แล้วบี ตัวไหน ฮือ ๆ ๆ เซอร์ไนท์ฉัน หือ โอเคครับทุกคน หลังจากที่เราสู้กับซาบีน่าชนะแล้วนั้น เราก็พร้อมที่จะไปเจ้าหมู่เกาะชินาบากันแล้วใช่ไหมคน เกาะต่อไป ไป เราต้องเดินทางทางน้ำเหรอ? ชินาบา ไง หมู่เกาะชินาบา เฮ้ย จริงๆเราไปทางนี้ก็ได้นี่ ลอยน้ำไปได้ใช่ไหม เฮ้ย อยากลองไปดูเหมือนกันนะ มา แป๊บ โอ้ โอ้ย เออ โกคู ไหนอะไร อ๋อ ไวชาร์จ โอ มีอะไรอีกไหม ได้ Magnet Stone ว่ะ อ๋อ ไอ อีโวมอนที่ต้องเกี่ยวกับ อ๋อ คอยหรือเปล่า ใช้ อีโวคอยเปล่าตัวนี้ เฮ้ย อ้าว ลอยน้ำ <chuckles> ลอยน้ำยังไง ลอยน้ำไปไม่ได้ เออ ไง ลอยน้ำฝั่งนี้ อ๋อ มันต้องมีท่าปีนน้ำตกนี่ มันไม่มี โอ้ อ่า ฉันต้องแข็งแกร่งแน่ๆเลย เพราะฉันเป็นเทรนเนอร์คนเดียวในถนนเส้นนี้ ครับ โอ้โห <chuckles> พาลิกคือ น่ากลัวมาก โอ้โห สไตร์แบบใด สไตร์แบบใหม่ ถ้ำด้านบนนั้นนะมีบางอย่างที่ฉันรู้สึกว่ามันเหนือธรรมชาติอะ ฉันคิดว่านายต้องเจอโปเกมอนสุดโหดแน่เลย ถ้านายขึ้นไปด้านบนได้นะ ไอ้ทุกคนทางนี้มันลอยน้ำไปได้ใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บ มันไปไหนอะ ไปด้านล่างไปที่ไหนอะ ไปฝั่งนี้ก่อนดีกว่า ไง มันถึงสุดทางแล้ว มีอะไรเนี่ย สวัสดีพี่ มีไม่กี่คนหรอกนะที่จะมาถึงตรงนี้ได้อะ นี่ต้อนรับสู่แหลมทางเหนือของคันโตนะ จ้า แหลมอะไร แหลมกระทิง เฮ้ย โอ้โห โคตรเท่อะ เอส โกคู ใช่ไหม การฟิวชั่นก็แค่เทคนิคง่ายๆนะที่ทำให้โปเกมอนอ่อนๆน่ะเก่งขึ้น ไม่ดีหรอกพี่ ทุกโปเกมอนก็มีจิตใจปะ เออ ขนาดแชมป์เขายังใช้ฟิวชั่นเลย แล้วมันมีอะไรอ่ะ พี่ เธออยู่ทีมไหนอะ ทีมมิสติก ทีมแวร์เรอร์ หรือทีมอินซิง คือโปเกมอนโกป่ะพี่ ฟิลลี่ โอ้โห โอ้โห คิวจัง แห่นางเงือกมีขา เออ เออ โปเกมอนอะไรในนี้ โอ้ยทุกคน ทำไม ทำไมมีตั้งห้าตัว ทำไมมันมีตั้งห้าตัว <chuckles> ไม่ใช่แล้ว อะฮะ อ๋อ ไม่ใช่มั้งพี่ โอ้โฮ แล้วตอน โอเค ไปแล้ว ไปแล้ว นายต้องมีบอลมากแน่ ๆ เลยที่เป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ได้อะ คือไง พี่จะเล่นคำเหรอ? โอ้โฮ ความแพนว่ะ โปเกมอนอดีตเปล่า? <chuckles> เออ ไปแล้ว บาย ด้านล่างมีอะไร เราต้องไปทางไหน ด้านบนหรือด้านล่าง คนมีให้เซิร์ฟไปต่อ ด้านล่างมีทางไปต่อ ไปด้านล่างดีกว่า ฉันเจอรังโปเกมอนแปลก ๆ ตรงนั้นน่ะ แกไม่ได้ไปก่อนฉันหรอก โอ๊ย เราจะเป็นคนดีแล้วพี่ เราเลิกแย่งของโปเกมอนแล้ว โอ้ Master แล้วชื่ออย่างเท่อะ Master ไหนอะรังตัวอะไร รังน้องอะไรอะ แคนนอน เอ๊ะ รังน้องอะไรอะ ดูไม่ได้ทุกคน มันเด้งเข้า พี ซี ฮือ เราขึ้นไปทางนี้กันดีกว่า แฟบ เราต้องว่ายน้ำต่อนะ เพื่อสู้กับน้ำหนาวเนี่ย เออ ทำตัวให้อุ่นใช่ไหม แล้วพี่ไปว่ายทำไมแต่แรกเนี่ย อุ๊ย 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 เท่ ๆ ๆ ตัวนี้สวย นกเป็ดน้ำ ทางนี้อะไร ไม่มีอะไรนี่ ที่ว่ายน้ำอยู่หนึ่งคน ดูไปที่โปเกมอนของฉันสิ หน้ามันดูปราณีเปล่าล่ะ ไม่รู้อะ ไหนดูดิ มิสเตอร์ครู ไม่ปราณีเลย นี่ก็คิดว่าน้องไม่น่าจะปราณีเหมือนกันนะ เออ ตายเถอะ อื้อฮือ ไม่ตายด้วย ฮือ <chuckles> พี่อย่าเอาตัวงี้มาเล่นอีกนะ ขอร้อง โอ้โฮ เขาวงกตเวอร์แถวนี้ เฮ้อ ๆ น้ำตรงนี้มันหนาวเป็นบ้าเลย มาว่ายทำไมอะ ว้าว Seaking ว่ะ อ๋อ นึกว่ามีสายล่อฟ้า เอา Seadra มาผสม Seaking ซึ่ง ให้ Crimson City เรามาถึงแล้วทุกคน เมืองอะไรไม่รู้ ฉันกำลังตามหาเจ้ามินิริวอะ อยากเทรดกับน้องบังกิรัสฉันไหม เป็นไร ไม่มีทั้งสองตัวเลยพี่ เมืองนี้มันเล็กมากเลยนะ มันไม่อยู่ในแผนที่ด้วยซ้ำอะ ก็คือเรามาทำอะไรที่เมืองนี้เนี่ย ไปทางนี้ต่อได้นี่ ไป อุ๊ย บ้านใครอะ พี่ ฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์โปเกมอน ฉันมาตั้งถิ่นฐานที่นี่เพื่อฉันสามารถมีสมาธิในการวิจัยโปเกมอนของฉันได้ อะฮะ หลังจากหลายปีที่ฉันทำงานหนักนั้น ในที่สุดฉันก็สามารถผลิตไอเทมหนึ่งขึ้นมาได้ เป็นไอเทมที่สามารถให้โปเกมอนเปลี่ยน ability ตัวเองได้ จะซื้อจากฉันไหม ซื้อสิ ability capsule ว้าว จำเป็นไหม ก็อาจจะจำเป็นซื้อมาหนึ่งอันก็คงไม่ได้แย่ ไป ขอบคุณจ้าที่ขาย Abi Capsule นะ นี่มีอะไร อุ๊ย Rare Candy ตรงเนี้ย อา ในที่สุดถึงพลังงานในนี้ไหมอะ ที่นี่มันเหมาะสมกับโปเกมอนธาตุเหล็กมากเลย รู้แล้ว Specialist ธาตุเหล็ก <chuckles> เราไม่มีธาตุเหล็กไงพี่ เดี๋ยวค่อยมาสู้นะ ไปด้านบนก่อน บนมีอะไร เขาทำ นี่มัน ใช่ ๆ ๆ นี่มันโปเกมอนธาตุเหล็กที่เราจะไปต่อสู้นี่นา ว้าว มาอยู่ในบอลเสียดี ๆ <chuckles> เย้ จับได้แล้ว เจ้ามาวาย ขวาเทพ ฝั่งนี้มีอะไรเนี่ย อุ๊ย ตัวอะไรอะ อ๋อ เป็นกองที่ทำจากหิน แล้วโปเกมอนตัวนี้คือตัวอะไรอะ ทำอะไรไม่ได้เหรอ ปล่อยน้องตีกองงี้เหรอ โอ๊ย Builder Builder น่ารักมาก มาทุกคน มา organize การ battle ครั้งนี้กัน ธาตุเหล็กอย่างนั้นเหรอ แล้วก็ฟิว ฟิวน้องนี่ เป็น Fighting โอ้โฮ <chuckles> ขางาบ จากนั้นเราก็จะ reverse น้องโครนิกเนาะ อุ๊ย โคตรเท่ทุกคน เป็น Steel Bat อะ มาทุกคนเราพร้อมแล้ว มาสู้กันเจ๊ ไป ลุย โอ้โฮ อือ มาถึงก็ ตายเสีย เฮ้ย แต่เหมือนพัดลมเลยตะเกีย อืม เอ๊ะ กรพลังจิต ไหนอะเหล็กเธออะ เออ เข้าข่ายหลอกลวงนะพี่ เข้าข่ายหลอกลวงนะพี่ อุ๊ย เฮ้ย มันเข้าข่ายหลอกลวงอะ ไหนเหล็กเธออะ เออ Close Combat เอิ่ม เนี่ยเขาเข้าข่ายหลอกลวงอะ เขาเอาพลังจิตมาใช้อะ พี่รอบนี้เกมไม่มีสิทธิ์ตุกติกแล้วนะ โมโหแล้วนะ โมโหแล้ว มาเลย ไฟแฟง อ้ำ อือฮึ แล้วก็ อ้ำ แปะ อ้ำ แปะ เออ โดนบ้างเป็นไงล่ะ อา ไฟแฟง อุ๊ย ติดรูม พี่เล่นอะไรของพี่ ถูก อ้ำ อ้ำ เออ โดนบ้างเป็นไงล่ะ โอ๊ย อะไรอีกเนี่ย เออ ก็แฟง สวย แล้วก็ไฟแฝง โอ้ โดนแน่ นี่บิ๊กเบรก โป้ง เรียบร้อย เบรก โป้ง เรียบร้อยทุกคนชนะแล้ว โอ้ นายสู้ฉันได้งั้นเหรอ แน่นอน คนโกงอย่างพี่เนี่ยนะ ใครเท่วะ เท่อยู่นะ ว่าไป โอเค ไป เดี๋ยวเราเอาน้องไปคืนก่อน ก่อนนะ ซอบูล่า อันนี้ แล้วก็ เดี๋ยวจะไป reverse น้องกลับมาด้วย โอเคครับทุกคน วันนี้ขอจบไปแค่นี้นะคะ ไว้ part หน้าเป็นไงติดตามชมกันได้นะ บ๊ายบาย เย้ กลับมาแล้ว